โอเคครับท่านผู้ชมครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะและในวันนี้ผมก็จะมาเติมผลแสงถาวรเว้ยมาแอบเติมผลแสงถาวรให้แฟนนะครับอ่าอันนี้เป็นรหัสแฟนนะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย Robux ตั้งแต่อัปเดต สี่จุดศูนย์ มาเนี่ยผลปีศาจใน King Legacy ลดราคาไปเยอะมากๆเลยครับเออมาเราก็จะมาเติมเลยนะครับผมเติมกับร้านนี้เลยนะครับ Easy farm นะครับก่อนอื่นเราต้องมาสมัครสมาชิกกันก่อนผมก็จะมาสอนเติมด้วยนะอ่า จะสมัครสมาชิกผ่าน Discord ก็ได้นี่ครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาสมัครสมาชิกแบบรหัสผ่าน อันนี้ก็เป็น รหัสด้านบนนะครับก็ตั้งไป Easy Sharky แล้วกันชื่อเล่นครับโฟร์ อีเมล โอเคต่อไปก็รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านก็ เอาที่ตัวเองจำได้นะครับ โอเคก็สมัครสมาชิกเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมนะ เสร็จเรียบร้อยเลยครับสมัครสมาชิกแป๊บเดียวแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคครับพอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ Roblox Gift Item นะก็จะมีอยู่สาม map map Blox Fruits แล้วก็ King แล้วก็ All Star นะครับวันนี้เราก็จะมาเติมผลแสงใน King เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูราคาผลต่างๆก่อน ผลหมา ผลระเบิดก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใน King Legacy ในผลปีศาจลดราคาไปเยอะมาก อุ้ยผลสปินสิบบาทเจี๊ย ถูกขนาดนั้นเลยเหรอแต่ผลมันกากอุ้ยผลน้ำแข็งเจ็ดสิบห้า ผลน้ำแข็งบอกไว้ก่อนเลยครับเป็นผลที่ดีที่สุดในเกมณขนาดนี้และควรมีถาวรไว้นะท่านผู้ชมครับเจ็ดสิบห้าบาทเอง เดี๋ยวเราไปดู Blox Fruits บ้าง Blox Fruits ก็มีประมาณนี้นะครับ ราคาผลปีศาจใน Blox Fruits ผมผมไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเติมผลแสงกันนะครับผลแสงผมดูไว้แล้วตะกี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยครับท่านผู้ชมครับนี่ มา ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปเติมเงินเข้าเว็บก่อนนะวิธีการเติมเงินง่ายๆนะครับมาที่เติมเงินแล้วก็กดไปที่ซองอังเปาเลยครับ นี่ โอเคครับก่อนอื่นก็เข้า wallet ของเรานะครับแล้วก็ไปที่ส่งซองของขวัญแล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นจำนวนครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะผลแสงตรงนี้ก็แบ่งจำนวนเงินให้เท่ากัน ตรงนี้ก็กดเป็นหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็สร้างซองไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็กดยืนยันไปอีกรอบนะครับแล้วก็คัดลอกตรงนี้มานะครับพอคัดลอกแล้วเราก็เอาไปใส่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลย กรอกให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับเงินก็จะเข้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเคครับท่านผู้ชมครับเงินเข้าเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเติมผลแสงกันได้เลยนะครับ ผลแสงก็มาที่ตรงเดิมเลยใน King Legacy นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ซื้อสินค้านี่ครับ มาก็อ่านก่อนคำเตือน คำเตือนนะครับปิดการยืนยันตัวตนสองชั้นก่อนแล้วก็เช็ครหัสก่อนซื้อทุกครั้งแล้วก็ห้ามเข้าแทรกนะครับขณะที่ทางร้านกำลังดำเนินการ ถ้าเข้าแทรกไม่ได้สินค้าทางร้านจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับนี่คือคำเตือนทางร้านนะครับโอเค แล้วก็กรอกรหัสผ่านเราไปนะครับ กรอกรหัส ของเราไป เรียบร้อยแล้วนะครับกลับโลกหนึ่ง โอเคเราต้องกลับโลกหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็กดตกลงซื้อเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็รอทางร้านดำเนินการนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เติมสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันที่แดงๆนี่คือเติมไม่สำเร็จนะเพราะว่า รหัสผ่านผิดนี่ครับนะทางแอดมินของร้านหรือเข้ามาเติมให้เราไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็เติมอีกรอบไปแล้วก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมเลยนะครับ มาแล้ว ไก่น้อยเดินไปหาผลแสงก่อน ผลแสงถาวรนี่เป็นผลที่ดีมากๆเลยนะบินเร็วจัดเลย เอาไว้ตีพวกเจ้าทะเลตีไฮด้าตีเรือเนี่ยจะดีมากแล้วไปล่าค่าหัวก็ดีนะผลเนี่ย เอ้ายังไม่ทำตื่นอีกเหรอ โอ้ยังไม่ทำตื่นเว้ยเดี๋ยวแอบไปทำตื่นให้ดีกว่า โอเคครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับสำหรับร้าน Easy farm นะเติมไวมากนะครับท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวได้ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ